สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาก็จะพามาขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ชมเมืองเล็กๆ เมืองที่ดาอยู่นะคะ ชื่อเมืองซีราแรพิดนะคะ อยู่รัฐไอโอวาประเทศอเมริกานะคะ ดูบรรยากาศไปนะคะ ดาจะเล่าถึงวันที่เดินทางมาอเมริกาวันแรกๆนะคะ ปีที่ดามาก็คือปี 2021 นะคะ ปีนั้นก็ปีที่โควิดกำลังระบาดนะคะ ดาต้องเดินทางมาอเมริกาเพียงคนเดียวนะคะ ด้วยวีซ่า fiancé คือวีซ่าคู่หมั้นนะคะ วันที่ดาตัดสินใจเดินทางมานะคะ ตอนนั้นก็ฉุกละหุกมากค่ะ จริงๆก็เตรียมตัวมานานแล้วนะคะ แต่วันที่จะมาจริงๆก็คือมันฉุกละหุก ช่วงนั้นทางรัฐบาลก็เริ่มประกาศแล้วว่าถ้าใครเดินทางเข้าประเทศไทยก็ต้องเป็น quarantine 14 วัน แฟนดาไม่อยากที่จะไป quarantine 14 วัน เพราะว่าวันหยุดที่เขาลาได้ตอนนั้นก็คือประมาณ 20 วัน เขาเหลือเวลาอีก 6 วัน เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถ้าเมื่อดามาถึงอเมริกาเขาจะต้องไปทำงาน เราก็เลยตัดสินใจกันว่าดาจะเดินทางมาอเมริกาคนเดียว โดยที่ไม่ให้เขาเดินทางไปรับดาที่เมืองไทย พอได้ตั๋วเครื่องบิน ดาก็รีบบินเลยนะคะ ดาเลยไม่มีเวลาลาเพื่อนๆบางคนเลยค่ะ บางคนถ้าช่วงไหนที่เพื่อนได้ติดต่อมาก็ได้พูดคุยกันบ้าง แต่บางทีก็ไม่ได้คุยกันเลย เพราะช่วงนั้นดาจะยุ่งมาก ยุ่งเกี่ยวกับการเตรียมของ และก็ช่วยงานในฟาร์มของพี่ชาย ดาเดินทางด้วยสายการบินนิปปอนแอร์ไลน์จากสุวรรณภูมิมาลงนาฮิตะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องจากนาฮิตะมาชิคาโก แฟนดาเนี่ยขับรถจากรัฐไอโอวาไปรับดาที่อิลลินอยส์ก็คือชิคาโกนะคะ ช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงหิมะกำลังตกเลย ดากังวลมากค่ะ เพราะว่าตัวดาเองเนี่ยเป็นคนที่ขี้หนาวมากเลย ดามาช่วงแรกๆเนี่ยแฟนดาเขาก็จะเอาไปแนะนำกับเพื่อนบ้านกับญาติของเขาแรกๆที่ดามาเลยนะคะ ใครเข้าใจความรู้สึกของเหมือนคนฟังเสียงนกอะค่ะ คือดาฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจเลยค่ะ คือไม่เข้าใจเลยจริงๆแฟนดานะคะก็คือต้องแปลอังกฤษเป็นอังกฤษให้ดาฟังค่ะ เหมือนกับว่าดาเข้าใจที่แฟนพูด แต่ไม่เข้าใจคนอื่นพูดเลย อันนี้น่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ การที่เราเดินทางคนเดียวแล้วคือเราไม่เก่งภาษาอังกฤษก็พยายามใช้สายการบินที่มีพนักงานมีคนไทยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ ดาใช้สายการบินของ Nippon Airlines เป็นสายการบินของญี่ปุ่นนะคะ สายการบินเนี่ยที่บินจากไทยไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมี3ภาษาก็คือมีภาษาไทย มีภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาประกาศอะไรบนเครื่องบินเขาก็จะมี3ภาษาก็ทำให้เราง่ายที่จะเข้าใจขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเดินทางคนเดียวเนี่ย เวลาที่เราเช็คอินนะคะ ให้บอกเจ้าหน้าที่ตรงเคาน์เตอร์เลยค่ะว่าเราเดินทางคนเดียว เราไม่มีประสบการณ์เดินทาง ให้เขาช่วยแนะนำเรานะคะว่าขั้นตอนในการที่จะทำขั้นต่อไป แล้วก็ถึงการเปลี่ยนเครื่องเนี่ยจะต้องทำยังไง เจ้าหน้าที่ที่ดา เจอนะคะในวันนั้นนะคะ ก็แนะนำดาดีมากเลยค่ะ บอกดาทุกขั้นตอนแล้วก็ละเอียดยิบเลยนะคะ ดาสามารถทำได้โดยที่ว่าดาไม่ได้เก่งภาษาเลยนะคะ ดาเชื่อว่าคนที่เดินทางไปต่างประเทศก็จะมีพื้นฐานเล็กๆ มันพอจะอ่านได้แหละค่ะว่าป้ายเนี้ยมันหมายความว่าอะไร หรือถ้าใครนะคะที่ไม่รู้จักคำศัพท์ในสนามบินนะคะ ก็พยายามหาและก็พยายามท่องความหมายของมันนะมานะคะ เพื่อจะได้ง่ายและเข้าใจลักษณะของป้าย ลักษณะของสัญลักษณ์ในสนามบินนะคะ เพื่อจะง่ายที่จะเดินทางด้วยตัวคนเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิป ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ